ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ถ้าหากแปลธรรมบท ในเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องของ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีความละเอียดอ่อน กษัตริย์ผู้มีความละเอียดอ่อน เป็นที่มาของ พ่อครัวแม่ครัวหัวป่าของวัดไตรมิตรวิทยาราม จะทำอะไรต้องละเอียด พิถีพิถันนิ่มนวล จะทำอาหารในวันพรุ่งนี้ ต้องซื้ออาหารตั้งแต่เมื่อวานนี้ ปรึกษากันก่อนทำอะไร เครื่องปรุงเครื่องเทศมีอะไรบ้าง คุยกันซะก่อน คนนี้ให้ความคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีผิวมะกรูดด้วยนะ คนนี้ให้ความคิดน่าจะเติมซีอิ๊วมากกว่าน้ำปลานะ แต่ขออย่างเดียวอย่าได้มีผงชูรส ไม่ต้องใส่ผงชูรส ใส่ใจเข้าไป หมายว่าทำให้คิดแล้วคิดอีก ใส่ความคิดใส่ใจลงไปใน อาหารแต่ละอย่าง พันตำรวจเอก ผู้ช่วยศาสตราพันตำรวจเอกสุรเดช แจ้งสุวรรณ นึกในใจและปรารภเป็นคำพูดว่าพระวัดไตรมิตรโชคดี โยมทำอาหารอย่างดีอนามัย และก็ปรุงด้วยเครื่องเทศอย่างดีละเอียดอ่อน ตั้งใจถวายอย่างดีเลย ด้วยความรู้สึกว่า เป็นบุคคลในครอบครัว อาหารทุกชนิดรังสรรค์จัดสรรอย่างดีเลย ถวายพระเถรานุเถระ นับแต่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ นับแต่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี พระเถรานุเถระภายในวัดไตรมิตรทุกรูป วันนี้เป็นอาหารภาคกลาง วันต่อมาเป็นอาหารภาคเหนือ วันต่อมาเป็นอาหารภาคอีสาน วันต่อมาเป็นอาหารภาคใต้ แต่ละอย่างนั้นรังสรรค์จัดการอย่างดีเลย รสชาติ ไม่ซ้ำกัน ถามว่าเป็นเพราะอะไรเออ แปลกนะอาหารถ้าซ้ำ ฉันแกงส้มทุกวันทุกวันเจ็ดวันเบื่อ เห็นแกงส้มในเบื่อเลยนะ แต่เปลี่ยนไปทุกวันทุกวันทุกวัน มือคนทำอาหารก็เปลี่ยนไป คนนี้มีความเชี่ยวชาญเรื่องผัด คนนี้มีความเชี่ยวชาญเรื่องแกง คนนี้มีความเชี่ยวชาญเรื่องต้ม คนนี้มีความเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจัดผลไม้ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา นั่นก็คือว่าทุกคน ใส่ใจในการปรุงอาหาร ใส่ความปรารถนาดีความรักเข้าไปในอาหาร ทำให้อาหารที่ออกมาแล้วมีรสชาติอร่อย ขออนุโมทนาขอบคุณพ่อครัวหัวป่าของวัดไตรมิตรวิทยาราม มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจเอกพิเศษ สุรเดชแจ้งสุวรรณ คุณวรวรรณ แซ่เบ คุณสมใจอาถาน คุณดวงใจศรีคำไทย คุณณรันทร คุณทราย และ สำคัญที่สุดคุณคุณจิตติมา สุรวีรธรรม พร้อมทั้งท่านพระมหาวัชระ บุคคลเหล่านี้จบเกี่ยวกับเรื่องเชฟ ทำอาหาร เป็นบุญ ของพระภิกษุสามเณรวัดไตรมิตรวิทยารามอาหารทุกชนิด รสชาติอร่อยละเมียดละไมสุขุมคัมภีรภาพ ถวาย แก่เนื้อนาบุญดังกล่าว สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตุมาวินาสันตุอายุวโนสุขังพลัง